สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีจาก ประเทศออสเตรเลีย เมืองโกลด์โคสต์รัฐควีนส์แลนด์นะคะเพื่อนๆค่ะ วันนี้จะพามาชมผักไทยในออสเตรเลียนะว่ารอบๆบ้านปลูกอะไรบ้างนะคะ โอ้โห ไม่ทันเลยพลาดไม่ทันเลย ก็จะมีข่าเหลืองเนาะเมื่อสักครู่นั้นนะคะ แล้วก็ ใบชะพูเนาะ อันนี้คือต้นกล้วยน้ำว้านะคะเพื่อนๆ กล้วยน้ำว้าเป็นปีแล้วกำลังจะออกดอกมั้งคะเนี่ยลูกๆเต็มบ้านเต็มเมืองเลยนะคะ แต่ยังออกดอกไม่ แต่ที่สำคัญนะคะ นางเอกในบ้านนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ เนี่ยฝนเพิ่งตกหนักเนาะ เขาก็เลยสวยงามแบบนี้นะคะ ปกติเขาจะแห้งบนตอเลยนะคะ เห็ดกระตันนั่นเองจ้า เห็ดกระตันหรือเห็ดหูหนูนะคะ คนอีสาน ทางบึงกาฬเขาเรียกเห็ดกระตันเนาะ เอาไปแกงใส่หน่อไม้ไปผัดขิงอร่อยนักเชียวนะคะเพื่อนๆเนี่ย แต่เราไม่กล้ากินนะจ๊ะเพื่อนๆเรากลัวนะคะ เอ่ออยู่ต่างประเทศเราก็ระวังการกินเนาะ อ้าว เราจะผ่านไปไม่ได้นะคะ ก็จะเป็นขนุนหรือบักหมี่นะคะ ขนุน ซื้อจากพี่คนไทยเนาะ ถัดมาจะเป็นพริกกะเหรี่ยงนะคะเพื่อนๆ พริกกะเหรี่ยงนี้อร่อยมากๆเลย ตำพริกเนี่ยหอมเชียว ตำน้ำพริกนะคะ จิ้มแจ่วเนาะ แล้วก็ต้นใบเตยสูงเป็นหนึ่งเมตรเชียวนะคะ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นพริกขี้หนูสวนนะจ๊ะเพื่อนๆ สูงประมาณ สองถึงสาม เมตรเลยทีเดียวนะจ๊ะ พริกขี้หนู อันนี้ต้องเกริ่นไว้ก่อนนะคะว่าหน้าหนาวของออสเตรเลียนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เนาะ ผักเขาก็จะไม่สวยเท่าไหร่เนาะ นี่ก็จะเป็นข่าเหลืองอีกกอหนึ่งนะคะ เราก็จะเอาทิ้ง ส่วนต้นนี้จะเป็นมะละกอ แขกดำเนาะ ถัดมาก็จะเป็น ผักสลัดไทยนะคะ สลัดฝรั่งผสมกันนะคะ ปลูกไว้เนาะ เนี่ยค่ะกำลังจะงาม แล้วก็กวางตุ้งนะจ๊ะ กวางตุ้ง คะน้าก็ตามมานะจ๊ะเพื่อนๆ สวยงามทีเดียวนะจ๊ะ สวยเหมือนคนปลูกเลยนะจ๊ะ เขาคิดว่านะจ๊ะ ตึเริ่มถัดมาก็จะเป็นกระเพราไทยนะคะ กระเพรานะคะ ผัดกะเพรานี่ไม่ต้องไปหาซื้อหาอะไรนะคะ มัลเบอรี่ต้นหม่อนของเราก็มีนะจ๊ะเพื่อนๆ ต้นหม่อนเราปลูกนะ ลูกเขาจะใหญ่เหมือนกันนะคะ เพื่อนๆ เราซื้อมาสิบห้าเหรียญเนาะ จำ ถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วก็กล้วยน้ำว้าอีกกอหนึ่งนะคะ ได้มาสองต้นก็ปลูกสองกอเนาะ ถัดมาก็จะเป็นหัวสาคูต้นสาคูนะคะ แล้วก็ปลูกทั่วไปในสวนเลยนะคะ อาจจะรกนิดนึงนะจ๊ะเพื่อนๆ แล้วก็มะเขือเปราะเนาะ พริกกะเหรี่ยงอีกกลุ่มหนึ่งนะจ๊ะเพื่อนๆ อีกกอหนึ่งเหล่าหนึ่ง แล้วก็เราก็ปลูกสลับกันไปเลยค่ะ พื้นที่บ้านเราไม่ค่อยเยอะเนาะ เราก็ปลูก ต้นไม้ขายบ้าง ต้นไม้ผักไทยเพื่อกินบ้าง แล้วก็หอมเปรย์ค่ะ หอมเปรย์ผักชีฝรั่งนะคะ ในการทำต้มยำต่างๆเนาะ ทำยำ แล้วก็แคแดงค่ะ แคแดง อาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะ อย่างที่บอกมาแล้วเนาะ หน้าหนาวนะจ๊ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ บักตะกบเนาะ บักตะคบมาบ้านอีสานบ้านเฮาเรียกบักตะคบนะคะ ตะขบ ซื้อมาปีกว่าแล้วสองปี ตั้งแต่อยู่ออสเตรเลียมาเราก็ หาสรรหามาปลูก อันนี้คือขิงใหญ่นะคะ ในการผัดหรือว่าไปต้ม คลายคลายหนาวเนาะต้มขิงอ่าเดินไปเรื่อยๆนะคะ ต้นไม้ใบหญ้าก็จะเยอะแยะมากมายนะจ๊ะเพื่อนๆแต่ที่สำคัญก็มันจะมีเนี่ยค่ะใบเตยอีกนะคะ อันนี้เราเลี้ยงไว้ขายเหมือนกันนะคะ ขายไว้เยอะแล้วแหละ ตอนนี้ก็ ราคาถูกแล้วนะคะ เขาจะชอบในร่มนะคะ ใบเตยเนาะอย่าเอาไปโดนแดดนะ เดี๋ยวเขาจะใบไหม้ใบเหลืองไปนะคะ ก็จะเป็นผักเกษตรค่ะผักเกษตรบ้านเฮานะคะผักกระถินนะคะริมรั้วเนาะกินกับส้มตำนะจ๊ะเพื่อนๆมะเขือเปราะปลูกในกระถางก็จะงามแบบนี้แหละค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกนะคะฝนเพิ่งตกสองวันสองคืนนะ ผักชีล้อมค่ะผักชีล้อมสำหรับกินแกงไตปลากินกับขนมจีนนะจ๊ะ กระถางนี้อาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะเพราะว่าเขาเริ่มจะวายแล้วหน้าหนาวอะค่ะเขาพักตัวนะคะอย่างที่ทราบกันนะคะเพื่อนๆอ่าอันนี้อะไรนะต้นมะกรูดนะคะเพื่อนๆมะกรูด ปลูกยังไม่ถึงปีแล้วค่ะเนี่ยงามจริงๆค่ะเพื่อนๆผักหวานบ้านนะคะผักหวานบ้านดอกเขาจะร่วงลงไปแล้วก็มีต้นลูกนะคะเพื่อนๆมีต้นลูกอยู่ข้างล่างเนาะแล้วก็สาคูจีนนะคะเราจะบอกว่าสาคูจีนกับสาคูไทยสาคูจีนไม่ค่อยอร่อยเท่าสาคูไทยนะอย่างนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะแล้วก็เนี่ยค่ะ pepper เอ่อ ภาคไม่ทันเลยพริกไทยสดนะเมื่อกี้นี้อันนี้ชีลาวนะเพื่อนๆแล้วก็ หอม coriander ผักชีค่ะสำหรับใส่ต้มยำเนาะเราว่าปลูกใส่กระถางนี่งามทีเดียวนะคะแล้วก็ กวางตุ้งนะคะ บุ้งจีนค่ะบุ้งจีนไข่ก๋วยเตี๋ยวผัดต่างๆก็อร่อยแล้วก็มะเขือเทศใหญ่นะบุ้งจีนตามมานะคะอ้าวทูนออดิบนะจ๊ะออดิบเราก็มีนะคะเราก็ปลูกเนาะออดิบจะชอบน้ำมากๆเลยนะจ๊ะเราก็เลยปลูกตรงนี้ค่ะเวลาน้ำท่วมมาผักปรังสีม่วงนะคะปรังสีม่วงไว้ใส่กับแกงหอยละพี่น้องค่ะ กับต้นผักอีเลิศกับมี่เนาะนั่นแหละค่ะเพื่อนๆเนี่ยค่ะเขาเลื้อยขึ้นไปเลยนะคะปรังม่วงสวยงามทีเดียวนะคะอ่ามาต้นสเลเตค่ะดอกสเลเตอ้าวอ้าวเจอไปก็จะเป็นอ่า สาคูจีนเนาะสเลเตเนี่ยค่ะสเลเตเราสั่งมาจากออนไลน์นะคะเพื่อนๆจาก Marketplace นะแม่ค้าก็ส่งมามันก็งามอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆค่ะเดี๋ยวจะพาไปชมข้างหน้าบ้านนะจ๊ะเพื่อนๆข้างๆนี่ก็จะเป็นแก้วมังกรนะจ๊ะแก้วมังกรแล้วก็ขมิ้นเหลืองเนาะ ขมิ้นขาวรู้สึกว่าจะไม่มีนะคะที่บ้านขมิ้นเหลืองแล้วก็ถัดไปก็จะเป็นเผือกค่ะเผือกสายเผือกก็มานะคะเพื่อนๆค่ะสายเผือกเนี่ยค่ะเดี๋ยวให้เขายุบตัวเองหน่อยเราก็จะขุดไปกินแล้วนะคะเขาจะได้อร่อยหวานๆเนาะมันๆนะคะ ถัดไปนะเพื่อนเราปลูกตะไคร้เราก็ปลูกนะเพื่อนเนี่ยค่ะเราปลูกทั่วไปเลยนะสวนก็รกนิดนึงนะคะไม่นิดนะคะรกมากเลยนี่ขนาดทำความสะอาดแล้วนะคะอันนี้ไพรสำหรับข้างบ้านเขาโผล่มาบ้านเรามันก็เป็นไพรบ้านเราเนาะเพื่อนๆเนาะ บักฮง มะละกอสำหรับตำส้มตำซื้อมาลูกเดียวนะ แต่ว่าปลูกแล้วแต่ละต้นนี่ความยาวความสั้นไม่ต่างไม่เหมือนกันเลยนะคะ ต้นเมื่อกี้ยาวเชียต้นนี้ก็ป้อมๆเชียซื้อจากในห้างนะคะ อันนี้ไม่ใช่มะละกอไทยเนาะ มะละกอในห้างนะจ๊ะเพื่อนๆเนี่ยแหละค่ะเพื่อนๆค่ะผักไทยๆที่บ้านนะคะ ที่สำหรับปลูกได้ในรัฐควีนส์แลนด์เขาจะร้อนๆเหมือนประเทศไทยเราค่ะ แต่หน้าหนาวก็หนาวเหมือนกันนะ อันนี้มะยมนะคะ ปลูกไว้หน้าบ้านนะคะ ไว้สำหรับตำเนาะตำกล้วยตำเอียงกับตำเมียง ยอดสำหรับกินกับตำเมี่ยงนะเพื่อนๆ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นมะกอกน้ำนะจ๊ะเพื่อนๆค่ะ มะกอกน้ำใบเริ่มโรยแล้วค่ะ หน้าหนาว แต่ช่วงเอ่อสปริงนะคะ summer เนี่ยจะสวยงามทีเดียวเขาจะแตกใบนะคะเพื่อนๆ โอเค ถัดไปเดี๋ยวเราจะจบคลิปตรงที่เอ่อพาไปชม เนี่ยค่ะ ปลูกได้ปีกว่าแล้วเนาะมะกอกน้ำเนาะก็รอเขามีลูกนะคะ อยากจะกินลูกเนาะจิ้มแจ่วคงจะอร่อยนะคะ จิ้มน้ำจิ้มอ่ะมะกอกน้ำอ่านะคะ ถัดไปก็จะเป็น พริกกะเหรี่ยงอีกเช่นเคยนะคะ ก็วันนี้ก็ทำคลิปสั้นๆนะคะ ปลูกได้เยอะแยะเหมือนกันมีผักหลายอย่างนะคะ แต่ว่าบรรยายไม่หมดเนาะบรรยายได้แค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กด follow กดแชร์ กด subscribe สำหรับ YouTube ด้วยนะคะ ชื่อเดียวกันค่ะ คุณแพมออสเตรเลียนะคะ เนาะลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้นะจ๊ะหวังว่าทุกคนจะบันเทิงเริงใจนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีจ้า